ณ โอกาสวันนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศล ได้ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล ได้ชดใช้หนี้สินเวรกรรม ได้เป็นผู้หาหนทางที่จะให้ตัวเองพ้นจากทุกข์และให้ได้รับความสุข อันเป็นสิ่งประเสริฐสูงสุดตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอน บรรดามนุษย์ตนใดก็ตาม หากไม่รู้ความเป็นจริงและดำเนินชีวิตไม่ว่าจะในปัจจุบันไม่ห่วงอนาคต ถึงจะมีความสุขในปัจจุบันก็จะต้องไปทุกข์ยากลำบากในอนาคต ก็เป็นเหตุแห่งการต้องติดขัดต้องเป็นผู้ที่ถูก <coughs> กักขังต้องเป็นผู้ที่เดือดร้อนเสียหาย พวกเราทั้งหลายได้ไปร่วมกันประกอบพิธี ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเป็นสิ่งบอกกล่าวว่า บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่บนโลกใบนี้ หากผู้ใดขาดสติ หากผู้ใดไม่มีธรรมะหากผู้ใดไม่มีความรู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะกลายเป็นความเสียหายเป็นความเสียเวลาเสียโอกาสและเป็น ความรู้สึกแห่งความเสียใจนั่นก็คือสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลาย มีหน้าที่ตามแก้ไขผลงานของตัวเองทั้งนั้น เพราะเราเกิดมาบนโลกใบนี้ สิ่งต่างๆที่เข้ามาหาในตัวเราบางครั้งบางคราก็อาจจะเป็นของใหม่บางครั้งบางคราก็จะเป็นของที่เราเคยชิน แต่มนุษย์นั้นได้เกิดมามากมายหลายภพหลายชาติแต่ที่ได้เป็นผู้ไม่มีความเข้าใจเพราะความหลงลืมเป็นเพราะว่าวิบากแห่งกรรมได้ปิดกั้นไม่ให้เห็นตามความเป็นจริงก็จึงคิดว่า ในโลกใบนี้มีแต่เรื่องใหม่ๆทั้งนั้นที่เรายังไม่ได้ศึกษาที่เรายังไม่ได้เล่าเรียนที่เรายังไม่ได้เคยมีประสบการณ์ ก็จึงเป็นผู้ที่จะใช้เวลาอยู่กับสิ่งต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตเมื่อได้แยกแยะก็จะได้รู้ว่ามนุษย์นั้น มีสิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งทางโลกและทางธรรมเมื่อเราได้เป็นเด็กเราก็มีความรู้สึก <coughs> ตื่นเต้นกับการเรียนกับการศึกษา เมื่อได้จบมาเราก็มีความตื่นเต้นกับความรู้ในวิชาการและก็มีความรู้สึกที่อยากจะ แสดงความสามารถรวมกระทั่งถึงอยากจะใช้โอกาสเน้นในการแก้ไขจัดการ ความตื่นเต้นทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เป็นเหตุ เป็นปัจจัยที่ทำให้เรานั้น ไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงเพราะเอาใช้ความรู้และใช้ประสบการณ์ใช้ความคิดของเราเป็นตัวตั้ง ไม่ต่างกันเราทั้งหลายไม่เคยรู้จักธรรมะเมื่อเราได้รู้จักเราก็เลยตื่นเต้นกับธรรมทั้งหลายธรรมะทั้งหลาย ที่เราได้พบที่เราได้ประสบและที่เราได้เกี่ยวข้องก็จึงเป็นที่มาของความอยากรู้ในการอยากรู้อยากเป็นและอยากทำนี้ก็จึงเป็นเหตุให้ทำให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงบางครั้งบางคราไม่ได้เข้าใจในสถานการณ์ ก็จะเอาความคิดของตนเองเป็นที่ตั้งหากเป็นทางโลกแล้วทุกคนนั้นก็อยากจะไขว่คว้าอยากจะดิ้นรนเข้าไปหาจุดศูนย์กลางแห่งอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาบารมีหรือจะเป็นเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งบรรดาผู้ปกครองประเทศทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้ไขว่คว้าจากมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีฐานะตามชาวบ้านตามปกติแต่เมื่อได้มีโอกาสก็อยากจะเข้าใกล้ชิดกับศูนย์อำนาจ เมื่อได้เข้าใกล้ชิดกับศูนย์อำนาจก็จึงรู้สึกแห่งความปรารถนาอยากจะได้ ใช้อำนาจเมื่อได้ใช้อำนาจเพื่อที่จะเป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่มีโอกาสเป็นผู้มีอภิสิทธิ์รวมกันทั้งถึงเป็นผู้มี <coughs> มีความ ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการเปลี่ยนไปตามของความรู้สึกของตนเองถ้าไม่มีธรรมะก็จะถือว่าเป็นบุคคลที่กำลังดิ้นรนไขว่คว้าหาเข้าของความยิ่งใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปเพื่อการสร้างเวรสร้างกรรม แต่ถ้าผู้ใดก็ตามเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญามีความรู้มีความเข้าใจก็จะได้ใช้อำนาจทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์แต่โดยรวมแล้ว ที่ต้องมาตกนรกหมกไหม้ที่จะต้องมาถูกกักขังจองจำที่จะต้องเดือดร้อนเสียหายเป็นเวลายาวนาน ก็เป็นเพราะว่าเป็นผู้ไขว่คว้าในอำนาจด้วยความต้องการด้วยความปรารถนาโดยไม่คิดถึงไม่คำนึงถึงความถูกต้องและความเหมาะสม หลายคนนั้น เมื่อได้ใกล้ชิดกับอำนาจก็อยากจะกลายเป็นคนใช้อำนาจในที่สุดก็อยากจะเป็นคนมีอำนาจเป็นที่มาของการกลั่นแกล้งรังแกกำจัดทำร้ายทำลายกันไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเป็นผู้ได้ให้อคติให้ความคิดอันเป็นอกุศลให้เป็นผู้ <coughs> ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นการ ได้ ช่วยเหลือให้ตนเองนั้นได้ประสบผลสำเร็จด้วยทาง ที่มันจะ <coughs> ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายก็ขอให้ได้มาในที่สุดเวรกรรมก็ไม่เป็นไหนสิ่งที่ต้องการก็ไม่มีอยู่กับตัวก็จึงกลายเป็นบุคคลที่มีปัญหาและต้องถูกจองจำและก็จะต้องถูกชดใช้เป็นเวลายาวนานจะได้พ้นก็ต่อเมื่อเป็นผู้มีความสำนึกเป็นผู้ได้ใช้ชดใช้อย่าง เหมาะสมและในที่สุดต้องมีบุญบารมีต้องมีผู้ที่มีความปรารถนาอยากจะปลดเปลื้องอยากจะปลดปล่อยก็จึงเป็นโอกาสนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายได้เห็น บรรดาชีวิตและดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงค้างกันมาเป็นเวลายาวนานถ้าจะพิจารณาย้อนไปในอดีตหากทุกคนนั้นเป็นผู้ที่อยู่กับความพอดีอยู่กับความพอใจอยู่กับความเป็นกลางอยู่กับความพอแล้ว ก็จะไม่มีเวรไม่มีกรรมหากต้องการอำนาจต้องการความยิ่งใหญ่ต้องการความหมายต้องการความสำคัญ ถ้าเป็นไปเพื่อคนอื่นก็ถือเป็นการ ก็คือถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีแต่ถ้าเป็นไปเพื่อตนเองเป็นไปเพื่อครอบครัวตนเองเป็นไปเพื่อคนที่เรารักเป็นไปเพื่อคนของเราและอะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเราส่วนใหญ่แล้วก็จะพาให้เกิดเป็นกิเลสพาให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรม มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีโอกาสเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแล้วหากเอาตัวเองเป็นที่ตั้งโอกาสที่จะตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสมารก็จะมากมายมหาศาลหากเราไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอาความต้องการเอาความสำเร็จเอาความสำคัญเอาความสุขของบรรดาผู้คนทั้งหลายเป็นที่ตั้งก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นการพัฒนาเป็นการทำให้เกิดความผาสุกและเป็นการทำให้เรานั้นได้มีบารมีเต็มเปี่ยม เหมือนดังพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้เกิดมาเป็นผู้มีอำนาจก็จะใช้อำนาจเป็นไปเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายให้เขาทั้งหลายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความผาสุกมีความสำเร็จมีความเจริญมีบุญมีบารมีได้พ้นจากทุกข์พ้นจากความยากลำบากแต่ถ้าในทางกลับกันกลับไปเห็นเรื่องของตัวเองเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องของครอบครัวตัวเองเป็นเรื่องสำคัญเรื่องของความหวงแหนไม่ว่าจะกักตุนไว้ในปัจจุบันหรือในอนาคตรวมกระทั่งถึงเป็นผู้มีความปรารถนาชื่อเสียงเกียรติยศอยากจะได้ให้เป็นสมบัติของคนในตระกูลนี่ก็คือการกระทำในสิ่งที่ <coughs> ยึดติดและยึดมั่นในที่สุดถึงจะเป็นความดีก็จะเป็นความดี ก็จะเป็นความดีที่ยึดติดเพราะมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากยึดสิ่งใดไว้ในโลกใบนี้ ผู้คนประเภทนั้นก็จะถือเป็นบุคคลที่ยังมีภาระของจิตใจเมื่อยึดเมื่อมีความปรารถนามีความหวงแหนก็ไปไหนไม่ได้ก็จะต้องหวนกลับมาเฝ้าข้าวเฝ้าของไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้จะหวนไป <coughs> อยู่ใน บรรยากาศและในอารมณ์เดิมๆทั้งสิ้นนี่ก็คือกฎของจักรวาลที่เป็นอยู่ สำหรับบางคนนั้นที่ได้มีโอกาสได้รู้จักธรรมะได้เป็นผู้เข้าไปเกี่ยวข้องก็เลยมีความรู้สึกแห่งความตื่นและเต้นในเรื่องของธรรมะก็เลยมีความเข้าใจตีความทำความเข้าใจไปในทิศทางของตนเองบางครั้งบางคราก็ขาดสติขาดปัญญา ขาดความเป็นกลางแล้วก็ขาดความอดกลั้นอดทนเพราะเมื่อมนุษย์นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีประสบการณ์น้อยเมื่อได้พบอะไรมาก็จะเป็นผู้ตื่นเต้นในธรรมตื่นเต้นในสิ่งที่ตัวเองรู้บางครั้งบางคราไม่ได้มีความพอดีไม่ได้มีความเป็นกลางไม่ได้มีความอดกลั้นอดทนประเพณีรวมกระทั่งถึงสิ่งที่เขาทำกันมาเป็นพันปีเป็นหลายพันปีนั้น เป็นการรักษาระเบียบวินัยวัฒนธรรมแนวทางเพื่อให้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เข้าถึงความปล่อยวางเพราะบรรดาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นหากผู้ใดก็ตามได้รู้ได้เข้าใจแล้วปรารถนาจะได้เกี่ยวข้องกับพระธรรมแล้วก็ต้องเป็นไปเพื่อการปล่อยเป็นไปเพื่อการวางเป็นไปเพื่อการทำให้ชำระจิตใจให้ขาดสิ้นจากการที่ป ในการที่จะได้เกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถ้าไม่เคยเข้าถึงธรรมก็จะรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อไรเข้าถึงธรรม ก็จะเกิดความภาคภูมิใจเกิดความอิ่มใจเกิดความ สุขใจรวมกระทั่งถึงความรู้สึกอยากจะพัฒนาอยากจะเกี่ยวข้องอยากจะเป็นผู้ที่มีส่วนที่จะทำให้ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้กระจายออกไปนั่นบางครั้งไม่ได้ศึกษาไม่ได้อยู่ในฐานะแห่งความพอดีเป็นกลางมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในปัจจุบันนี้มีอารมณ์เขาเรียกว่าสุดโต่ง มีอารมณ์แห่งความสะใจมีอารมณ์แห่งความต้องการเมื่อมีความสามารถมีความรู้อะไรก็จะแสดงออกสุดตัวสุดตนและกระทั่งถึง <coughs> ได้ดูถูกเหยียดหยามได้ทำให้คนอื่นนั่นเป็นคนผิดได้ทำให้คนอื่นนั้นเป็นคนด้อยค่าไร้ราคา ในที่สุดเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จะกลายเป็นหวนกลับมาบุคคลที่ไม่มีสติไม่มีปัญญาเหมือนกับในสมัยพุทธกาลหรือแม้กระทั่ง <coughs> ในแนวทางของการปฏิบัติผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อครั้งคาที่ยังไม่รู้จักธรรมะก็จะเป็นคนอ่อนน้อมจะเป็นคนตั้งใจศึกษาแต่เมื่อได้เรียนรู้เมื่อได้คำเข้าใจแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจเกิดความอหังกามมังกาเกิดความรู้สึกว่าฉันเป็นคนรู้ดีฉันเป็นคนรู้มากฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนมีความสามารถฉันเป็นคนที่เหนือกว่าทุกคนนั่นก็คือการสุดโต่งถ้าเป็นภาษาของบรรดาหมอก็เรียกว่าไบโพล่าเวลาจะทำอะไรก็สุดโต่งแสดงตัวแสดงตนกดขี่ข่มเหงใช้วาจาดูถูกเหยียดหยามกดให้คนอื่นเป็นคนผิดคนพลาดเป็นคนไม่มีความสามารถแต่เมื่อเวลาอารมณ์ลดลงแล้วก็กลับกลายเป็นคนโศกเศร้ากลายเป็นคนเสียใจต่อการกระทำกลายเป็นคนจะต้องมานั่งกลุ้มใจจะต้องมาหาวิธีที่จะแก้ไขหาวิธีจะต้องปลดเปลื้องความทุกข์ที่อยู่ในใจบางครั้งบางคราก็ต้องกลับมา <coughs> ที่แสดงตัวแสดงตนเพื่อจะยอมศิโรราบเพื่อจะยอมรับขอขมาขอผิดเหมือนกับบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมีแต่พิธีกรรมแห่งการขอขมา การขอขมาก็แปลว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นเวลาทำอะไรไม่เคยตั้งใจที่จะพิจารณาไม่เคยที่จะดูความเป็นจริงไม่มีความอดกลั้นไม่มีความอดทนเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเห็นอะไรก็ตัดสินใจไปในสิ่งที่เราเข้าใจโดยไม่ได้คำนึงถึงผลเสียว่าสิ่งที่เราได้เป็นผู้พิพากษาเป็นผู้กระทำเป็นผู้เปล่งวาจาเป็นผู้ดูถูกเหยียดหยามรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นกลับเป็นเวรเป็นกรรมอันยิ่งใหญ่บางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีศีลอันบริสุทธิ์เป็นผู้มีประโยชน์เป็นผู้ที่ได้เป็นสถานะแห่งอริยะก็จะเป็นการตกนรกหมกไหม้ยาวนานธรรมะคุณธรรมใดๆที่มีอยู่ก็จะต้องอันตรธานหายไปความเจริญรุ่งเรืองก็จะหายไปผิวพรรณก็จะหม่นหมองกลายเป็นผู้ขาดสติเพ้อเจ้อเป็นผู้ที่ไม่สามารถควบคุมปัญญาได้เป็นผู้ที่มีแต่อัปมงคลเมื่อเวลา วิบากกรรมส่งแล้วก็จะหนักพวกนี้จะวิปลาสพวกนี้จะกลายเป็นคนเสียสติเพราะสิ่งต่างๆนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่จะพิจารณามีโอกาสที่จะตั้งสติมีโอกาสที่จะพูดมีโอกาสที่จะทำมีโอกาสที่จะคิดถ้าเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีความเข้าใจก็จะต้องเป็นผู้มีจิตใจอันเป็นกลางคอย หาเวลาอันเหมาะสมรวมกระทั่งถึงหาข้อมูลรวมกระทั่งหาหลักฐานในที่สุดถ้ายืนยันว่าเป็นไปตามที่เราได้พิจารณา ได้เป็นผู้รวบรวมเป็นผู้ที่วิเคราะห์แล้วเราก็จึงค่อยตัดสินใจนั่นก็จะไม่เป็นเวรเป็นกรรมแต่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เป็นผู้ที่มีความอดกลั้นอดทนเป็นเพราะไม่มีธรรมะคอยแต่จะตื่นเต้นในสิ่งที่ตัวเองได้ประจักษ์ตื่นเต้นในความรู้ใหม่ๆตื่นเต้นในธรรมะซึ่งจะทำให้ผู้คนในยุคปัจจุบันก็จะกลายเป็นคนที่จะต้องแสดงออกหากอะไรก็ตามที่เคยปฏิเสธเพราะตัวเองไม่ได้ตั้งใจตัวเองไม่ได้รู้ตัวเองไม่ได้ศึกษาไม่มีความอดกลั้นอดทนก็จะแสดงออกว่าสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำมาในอดีตนั้นเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเป็นสิ่งที่ล้าสมัยเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะ นำมาใช้กับชีวิตของคนในปัจจุบันแท้ที่จริงแล้วก็ไม่ต่างกันทุกคนนั้นก็อยากจะหาทางลัดทุกคนก็อยากหาทางวิเศษหาทางสำเร็จ ก็จึงคิดว่าแนวทางต่างๆที่เขาทำมาน่าจะเป็นแนวทางที่ผิดควรจะมีอะไรได้ดังใจเช่นไปแล้วจะต้องได้ของมาเลยนั่นก็คือพฤติกรรมของมนุษย์ทั่วไปแต่แท้ที่จริงแล้วในทางธรรมะมีเรื่องลึกซึ้งมากกว่านั้นมีเรื่องของความอดกลั้นองค์ของความอดทนเรื่องของความใช้ปัญญาเรื่องของความใจให้เป็นกลางเรื่องของการมีเมตตาเรื่องของการใช้ปัญญาและเรื่องของการที่จะต้องแสดงตัวแสดงตนในลักษณะต่อสู้กับกิเลสที่เกิดขึ้นในจิตใจหากผู้ใดนั้นข้ามขั้นตอนไป คิดว่าตัวเองนั้นมีความคิดมีความเข้าใจในลักษณะของตรรกะเหตุผลแล้วจะถือว่าจะได้เป็นผู้ได้ประโยชน์และได้ความสำเร็จนั่นก็คือการทำให้ตัวเองนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่เรียกว่าสุดโต่งไบโพล่าก็จะแสดงตัวแสดงตนออกมาในที่สุดก็จะกลายเป็นคนที่จะต้องมานั่งเสียใจจากการกระทำจะต้องมานั่งกราบขอขมาจะต้องมาเป็นผู้ประกอบพิธีและไม่ใช่ว่าจะหมดเวรหมดกรรมบางครั้งบางคราสิ่งที่ได้ทำไปสิ่งที่ได้พูดไปนั้นกลับกลายเป็นบทเรียนให้กับบรรดาเยาวชนรุ่นหลังบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงพากันเข้าใจผิดว่าที่พูดที่คิดที่ได้ฟังมานี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องควรจะทำมีแต่ความ เกลียดชังมีแต่ความก้าวร้าวมีแต่ความดูถูกเหยียดหยามมีแต่การกดขี่ข่มเหงมีแต่สิ่งที่เป็นไปด้วยความหยาบคายทั้งหลายทั้งปวงสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยที่จะแสดงธรรมไม่เคยที่จะทำอะไรเป็นไปเพื่อการทำร้ายผู้อื่นหรือเป็นผู้ด้อยค่าพระพุทธองค์จะแสดงธรรมเป็นไปด้วยความเมตตาใครไม่เข้าใจใครไม่ได้ถูกต้องพระพุทธองค์ก็จะเป็นผู้อธิบายเป็นผู้ที่ให้เหตุผลให้ตัวอย่างลงมาถึงให้โอกาสและก็จะได้เป็นผู้ที่ได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ถูกจะเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนสำหรับคนที่มีเจตนาดีในการทำคุณงามความดีอาจจะไม่มีความเข้าใจเหมือนกับ <coughs> บรรดาชฎิลทั้งสามที่เป็นผู้บูชาไฟเป็นผู้มีความตั้งใจที่อยากทำคุณงามความดีเป็นผู้เข้าใจผิดเป็นผู้หลงผิดคิดว่าพิธีกรรมและวิธีการลัทธิของตนเองนั้นเป็นที่สุดเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าต้องใช้เวลายาวนานที่จะต้องทำให้เขานั้นเกิดความเข้าใจเขาเข้าใจว่าเขามีฤทธิ์มีเดชเขาเข้าใจว่าเขามีปัญญาเขาเข้าใจว่าเขาเป็นพระอรหันต์เขาเข้าใจว่าเขาหลุดพ้นแต่ในทางเป็นจริงแล้วพระพุทธองค์ก็เห็นว่าเขานั้นมีเจตนาดีเขานั้นมีความตั้งใจดีแต่เขามีความเข้าใจผิดก็จึงได้อธิบายแสดงวิธีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ชฎิลสามพี่น้องนั้นได้เห็นตามความเป็นจริง <coughs> ได้เห็นได้ประจักษ์ด้วยตนเองด้วยการใช้เวลาใช้ความอดกลั้นด้วยความอดทนรวมกระทั่งถึงใช้ความเมตตาพระพุทธเจ้าก็จะทำให้ทุกคนนั้นที่มีพฤติกรรมใดๆก็ตามแต่ถ้าเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นในทิศทางของคนที่ปรารถนาจะหาความ เจริญในทางธรรมเพื่อจะพ้นทุกข์พระพุทธองค์ก็จะเป็นผู้ที่ให้โอกาสจะให้ความ <coughs> รู้จะและก็จะให้คำแนะนำนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ที่เข้าถึงธรรมบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในฐานะที่จะต้องดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้จะได้เป็นผู้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าได้ตื่นเต้นกับเรื่องทางโลกและอย่าได้ตื่นเต้นกับเรื่องทางธรรมอะไรที่รู้มาอะไรที่เข้าใจมา ค่อยๆไตร่ตรองค่อยๆดูค่อยพิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้กระทำกันมาในอดีตเขาก็ยังมีความผาสุกได้นั่นเป็นเพราะอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นไม่ได้รวดเร็วทันใจแต่ก็เป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องมีเวรมีกรรมไม่ต้องขอขมากรรมไม่ต้องไปแสดงตัวแสดงตนที่จะหาที่พึ่งที่พิงนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เข้าใจว่าโลกใบนี้เป็นโลกแห่งการทดสอบเราได้ไปทำพิธีเกี่ยวกับวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงเขาทั้งหลายปกติแล้วเขาก็ควรจะไปอยู่บนสวงสวรรค์เขาก็ควรจะเป็นพรหมก็ควรจะเป็นอริยบุคคลแต่เพราะอำนาจแห่งกิเลสมีตัวมีตนมีความเข้าใจผิดมีความต้องการและมีการ <coughs> ทำร้ายผู้อื่นและปิดกั้นตัวเองรวมกระทั่งถึงการชี้นำและการหว่านล้อมพรรคพวกมากมายที่จะทำผิดทำพลาดก็จึงกลายเป็นเวรเป็นกรรมเราก็จะได้เห็นว่าวิญญาณนั้นก็ต้องสำนึกผิดในวันหนึ่งข้างหน้าเพราะเมื่อเห็นบรรดาผู้คนต่างๆเขาทยอยกันที่จะขึ้นสู่สวงสวรรค์เข้าไปในทิศทางที่ดีแม้พวกเราเองได้โชคดีมีโอกาสเป็นมนุษย์หากเราทำผิดทำพลาดเราก็จะถูกกักขังไว้เราก็จะถูก <coughs> จองจำไว้รวมถึงสุขสะกดไว้ด้วยอำนาจแห่งกรรมของเราที่ทำไว้เราก็จะต้องใช้เวลาอันยาวนานหลายคนก็คิดว่าไม่กี่พันปีไม่กี่ร้อยปีบางของบางคาบางคนนั้นเป็นหมื่นเป็นโกฏปีเป็นอสงไขยนั่นแหละเป็นแสนกัปนั่นก็แปลว่ากรรมใดที่ทำไปนั้นไม่ได้ยุติไม่ได้จบลงได้ง่ายดังนั้นเราทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้เข้าใจตัวเองว่าเราจะต้องอยู่ในทางสายกลางอย่าเป็นคนสุดโต่งอย่าเป็นคนที่มีลักษณะอุปนิสัยไบโพล่าเรียกว่าพอมีอารมณ์อะไรมีโอกาสอะไรแสดงอะไรก็แสดงสุดโต่งทำร้ายผู้อื่น <coughs> ปฏิเสธผู้อื่นชี้โทษทำให้คนอื่นเป็นคนผิดทำให้คนอื่นเข้าใจผิดในที่สุดถ้าตัวเองมารู้ตามความเป็นจริงที่เราได้พิพากษาไปแล้วที่เราได้ประจานไปแล้วที่เราว่าร้ายไปแล้วเรากลับเป็นผู้ที่เห็นความจริงว่าสิ่งที่เราพูดแล้วสิ่งที่เราทำแล้วสิ่งที่เราได้เกี่ยวข้องมันเป็นความผิดเป็นความพลาดก็จะเกิดความเศร้าหมองในจิตใจหดหู่ในจิตใจไม่สามารถจะอยู่เป็นคนได้จะกลายเป็นคนอารมณ์แปรปรวนจะกลายเป็นคนสติสตังไม่ครบจะกลายเป็นคนไม่มีคุณธรรมเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาบรรดาปัญญาทั้งหลายให้เกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้เหล่านั้นมีเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมหรือจะเป็นบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องในฐานะของผู้ที่ยังไม่ได้มีบุญกุศลที่จะขึ้นไปสู่บนสวงสวรรค์หรือยังไม่ได้ตกนรกอย่างหมกไหม้บางทีก็จะถูกใน <coughs> วิบากกรรมจองจำไว้ในสถานที่ต่างๆให้อดให้อยากให้มืดให้บอดให้เจ็บให้ปวดให้เป็นคนหมดโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเข้าถึงธรรมรวมถึงบางคนก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นไม่ได้เกิดจากใครเกิดจากที่เขาทั้งหลายทั้งปวงเข้าใจผิดไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีใครอบรมสั่งสอนไม่มีใครที่จะบอกกล่าวถึงชี้โทษ รวมกระทั่งถึงมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมีความเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้เลิศเลอเป็นผู้เก่งกล้าเป็นผู้มีความสามารถบางครั้งก็ไปทำลายพฤติกรรมไปทำลายความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องรวมกระทั่งถึงทำให้พระธรรมของพระพุทธเจ้าได้คลาดเคลื่อนไปได้ทำร้ายอริยบุคคลทำร้ายผู้ต้องการที่จะรักษา แนวทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เสียสละชีวิตมาเพื่อที่จะทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้หูตาสว่างได้ออกจากกิเลสเพื่อจะได้เข้าถึงหนทางแห่งการพ้นทุกข์เราได้ไปเหยียดหยามเราได้ไปกดขี่ข่มเหงไปชี้โทษไปชี้ภัยในที่สุดเวรกรรมก็จะกลับมาหาเราไม่มีอะไรที่จะหลุดพ้นไม่มีใครที่จะพลาดไปจากกรรมที่ได้ทำไว้ทำดีต้องได้ดีแต่โดยรวมแล้วมนุษย์ที่ทำชั่วก็เพราะว่าเป็นผู้มีความตัวตนมียึดถาอัตตามีความยึดถือในอัตตาในตัวตนสักยทิฏฐิมานะทิฏฐิเข้าใจและคิดไปว่าตัวเองเก่งที่สุดในจักรวาลเก่งที่สุดในโลกเราก็จึงเป็นผู้ยืนยันและทำความเชื่อของคนอื่นให้หมดสิ้นไปในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องถูกกักขังไว้แบบเวลายาวนานนี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็จะได้ระลึกเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีให้เราได้สัมผัสมีให้เราได้เจอแล้วก็มีให้เราได้ตัดสินก็อย่าได้เร่งด่วนในการตัดสินอย่าได้เป็นผู้รีบพิพากษาเพราะผลเสียที่เกิดขึ้นเราจะต้องรับผิดชอบบางครั้งบางคราเป็นไปให้เรานั้นได้อดกลั้นอดทนให้เราดูให้เราสำรวจให้เราเป็นผู้ตรวจสอบดูในจิตใจเราว่าเราเป็นบุคคลที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเป็นไปเพื่อตนเองเป็นไปเพื่อการที่อยากจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบริวารมีลาภมีสักการะมี <coughs> ยศถาบรรดาศักดิ์มีแต่ผู้คนนั้นแห่แหนที่จะมารอบล้อมให้เกิดความภาคภูมิใจหรือเราต้องการที่จะออกจากวัฏฏะสงสารเราต้องการที่จะปล่อยเราต้องการที่จะวางเราต้องการสร้างบารมีด้วยทำความดีในการยกย่องและการทำแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้อริยสงฆ์ทั้งหลายที่ได้ประกาศศาสนาได้ทำคุณงามความดีถึงจะช้าถึงจะอดขั้นถึงจะลำบากถึงจะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อแต่ในที่สุดถ้าผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ก็จะเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งจะมีความอดกลั้นอดทนจะเป็นผู้ไม่ท้อแท้เป็นผู้ที่ไม่มี <coughs> ความอ่อนไหวและอ่อนแอในจิตใจนั่นก็คือคุณสมบัติและแนวทางของพระเจ้ามิฉะนั้นพระเจ้าก็เสกให้ใครได้ใครมานั่งคุยกับพระเจ้าก็บรรลุธรรมได้นั่นก็แปลว่านั่นคือความเข้าใจผิดคิดว่า จะมีใครมาช่วยให้เกิดปัญญาและรู้แจ้งได้ พระพุทธเจ้านั้นได้บอกได้แจ้งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องในขั้นต้น แต่ในที่สุดก็บอกให้เรานั้นได้ทำด้วยตัวเองด้วยการทำศีลให้บริสุทธิ์ต้องอยู่กับความบริสุทธิ์ในกายวาจาใจทุกวี่ทุกวันทุกโอกาสทุกเวลาไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมไปต้องเป็นคนมีสติจะต้องเป็นคนมีสมาธิจะต้องเป็นคนมีความสุขุมรอบคอบจะต้องเป็นคนมีความอดกลั้นอดทนในที่สุดเราก็จะไม่พลาดคนที่มีสมาธิอยู่กับความสงบจะไม่ใช้วาจาที่จะต้องทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนจะไม่ใช้ความคิดรวมกระทั่งไม่ใช้การกระทำเป็นไปเพื่อการบาดหมางทำร้ายทำลายจะมีแต่ความสุขุมมีแต่ความสันโดษในที่สุดพวกนี้ก็จะไม่มีเวรไม่มีกรรมและแต่ได้ใช้ปัญญาในการพิจารณาหาทางออกจากวัฏสงสารนั่นก็เป็นสิ่งที่ผู้เจ้าได้ปูทางแนวทางไว้จะต้องเป็นผู้มีศีลมีสมาธิและมีปัญญาดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกก็อย่าได้ตื่นเต้นทางโลกมีอะไรในทางธรรมก็อย่าได้เป็นคนตื่นเต้นในทางธรรมจงเป็นผู้มีความสงบมีความสันโดษรวมกระทั่งถึงมีสติมีปัญญาเราจะได้ไม่พลาดเราจะได้ไม่เสียเวลาและไม่ต้องเสียโอกาสต้องมานั่งขอขมาต้องมานั่ง เสียหายการเกิดจากการกระทำที่ขาดสติบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เกี่ยวข้องกับแนวทางและรวมกระทั่งถึงกับวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่เราก็ได้มีเจตนาอยากให้เขานั้นได้สติได้ปัญญาได้บุญได้บารมีเป็นเพื่อเรื่องเกิดแก่เจ็บตายการที่เราได้ไปเกี่ยวข้องนั้นไม่ได้ต้องการบุญกุศลอะไรจากเขามากมายไม่ได้ต้องการชื่อเสียงอะไรต้องการที่จะทำให้บารมีของตัวเรานั้นได้เต็มเปี่ยมเพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าบุคคลใดต้องการที่จะพ้นทุกข์บรรลุธรรมนั้นจะต้องสร้างบารมีให้ครบไม่ว่าจะเป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีหากใครผู้ใดก็ตามทำไม่ครบก็จะไม่มีวันที่จะได้ตรัสรู้ไม่มีวันที่จะได้เข้าถึงการเป็นอริยบุคคลไม่มีวันที่จะได้เข้าถึงการเป็นพระอรหันต์ออกจากวัฏสงสารแม้ตัวพระพุทธองค์เองก็ต้องบำเพ็ญเพียรให้ครบ30ทัศเมื่อ30ทัศนั้นด้วยการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุขทางโลกและรวมอวัยวะของตนเองรวมกระทั่งถึงชีวิตก็เป็นเรื่องที่เกินกว่าพวกมนุษย์ธรรมดาที่จะทำได้เราก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเราก็ขอเป็นเพียงแค่สาวกสาวกก็เป็นเพียงแค่บารมีเพียง10ทัศก็จะทำให้เรามีคุณสมบัติในการเข้าถึงธรรมได้บรรลุธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เร่งสร้างบุญสร้างบารมีเทพเทวดาทั้งหลายก็พากันอนุโมทนายินดีการกระทำใดๆก็ตามที่ผ่านมาไม่มีวันสูญเปล่าไม่มีวันสูญไม่มีวัน <coughs> หลบหนีหนีไปจะคอยติดตามเราช่วยเหลือเราจะเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้เราไม่ตกไม่ต่ำให้เรานั้นพ้นจากอันตรายและลงกระทั่งถึงได้ขืน ความสำเร็จในชีวิตเหมือนเราช่วยใครไว้ด้วยความจริงใจคนที่เขาได้รับการช่วยเหลือเขาก็จะจดเขาก็จะจำเขาจะคิดวันหนึ่งวันใดหากมีโอกาสที่จะตอบแทนเราได้เขาก็จะต้องทำเพราะเป็นคุณธรรมนั่นก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังแต่ก็จะต้องเกิดขึ้นเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องกฎแห่งกรรมอานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ทำคุณงามความดีและได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีของบรรดาผู้คนที่มาเกิดบนโลกนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคุณผ่านความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นจะได้มีได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีโพธิปัจจยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปจงได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ยาถา